ช่างจ๊อบ อยุธยาหรือฉายาว่าโมไปเรื่อยนะครับไม่ได้เร็วกว่าใครแต่ขอพัฒนาไปเรื่อยๆครับ
นี่
ห่างไป3 ปี ก็ลองดูสักตั้ง
เป็นรถรุ่นที่เรียกว่ายุค 90 จริงๆนะก็คือเป็น
จริงครับ
body 110
ใช่ครับผมขี่มาประมาณ15 ปี15 ปีแล้วก็แขนเสีย
เกิดอุบัติเหตุยังไงตอนนั้น
เขาออกมาโดยไม่เห็นไฟเรา
อ๋อ
ผมก็บวกเลยตรงๆเลย
ต้อง
เส้นประสาทขาด
ครับ
ครับเส้นประสาทขาดแล้วก็สู้มาด้วยตัวเองเราชอบรถ
กูบอสกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอสกูจะทำให้พวกมึงดูเจ็บกูบอสกูแม่งโหดแม่งทุกอนูใครๆก็ต้องเรียกว่าลูกพี่แม่งทุกอนูเจ็บกูบอสกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกู สวัสดีครับ หลายคนอาจจะเคยดูจากช่อง
<laughs>
Basic Bike
ครับผม
2T
ครับ
วันนี้เนี่ยได้มีโอกาสมาเจอ
ครับขอบคุณมาก
แนะนำตัวเองหน่อยฮะนะ
ผมช่างจ๊อบ อยุธยาหรือฉายาว่าโมไปเรื่อยนะครับในเวท110
ครับ
ก็ไม่ได้เร็วกว่าใครแต่ขอพัฒนาไปเรื่อยๆครับ
นี่ เรียกว่าเอาง่ายๆแต่มีผลงาน
ตลอดครับ
นี่ด้านหน้านี้วันนี้มาแข่ง
ครับวันนี้ก็มาครับห่างไป3 ปี มีงานที่บ้านก็ไม่ได้ออกมาแข่งเลย
ครับ
ก็ลองดูสักตั้งครับก็มีติดไม้ติดมือกลับบ้านนิดหน่อยครับ
วันนี้เนี่ยก่อนที่จะไป รู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของนะ
ครับ
จ๊อบว่ากว่าจะมาทำรถเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนี่ยก่อนอื่นเลยเนี่ยในรถรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะในซีรีส์ของการแข่งที่สนามโปรเอกตองเอวันนี้
ครับ
เป็นรถรุ่นที่เรียกว่ายุค 90 จริงๆนะก็คือเป็น
จริงครับ
body 110 แล้วก็มีจัดแข่งอยู่
ใช่ครับ ครับ
นะครับ
ผมก็อยู่ในนั้นตลอดในการจัดแข่ง110
ทุกที่นี่เราตามแข่งขัน
ก็เกือบจะทุกที่นะครับยันอุบล
ที่เรามีโอกาสไปนะ อุบลเราก็ไปแข่งฮะ
ยัน ไปมาครับแล้วก็ ใต้สงขลาสปีดเวย์ ไปมาหมดครับ
ที่สงขลาก็ไป
ไปครับ
โอ้เรียกว่าหัวจิตหัวใจนะเต็มร้อย
ครับ เพราะว่าที่ใต้110ก็เยอะ
วันนี้เนี่ยเลือกใช้วงล้อเอสตองล้อหน้าเป็นห้าเหลี่ยม
ครับผม
ล้อหลังก็ห้าเหลี่ยม
ครับ 1.2 คู่
ถามก่อนเลยว่าทำไมถึงเลือกใช้เป็นล้อห้าเหลี่ยมครับนะ
หนึ่งอย่างเบาแล้วก็ทรงสปอร์ตดีครับ
ครับ
ผมชอบทรงแต่บางคนจะชอบทรงตัวแข่งแต่ผมอาจจะแหวกแนวไม่เหมือนใคร นะครับอาจจะชอบทรงนี้เราชอบโดยใจของเราเอง
ครับ ไอโยอยู่ผมลุงเองนะครับวันนี้จะมาแนะนำโช้คอัพ OKD นะครับปรับ3จุดในตัวโช้คอัพ OKD Pro 1 ตัวนี้ยกระดับมาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดตอบสนองความนุ่มนวลฟังก์ชันเด่นของโช้ค Pro 1 โช้คแก๊สไนโตรเจนเพิ่มความเสถียรในสภาพถนน ปรับ preload สปริงเพิ่มความแข็งได้ตามต้องการ ปรับ rebound ได้ถึง 24 ระดับ รองรับการใช้งานทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นรถ drag bike รถอวตารก็สามารถรองรับ ปรับ compression ได้ถึง 12 ระดับเพื่อควบคุมการยุบตัวของโช้ค ลูกสูบเป็นแบบ Progressive Valve ตอบสนองความนุ่มนวลทุกการทำงาน โครงสร้างวัสดุแข็งแรงด้วยเทคโนโลยี forged ระบบระบายความร้อนของน้ำมันถูกพัฒนาใหม่ ช่วยยืดอายุการใช้งาน น้ำมันโช้คเกรดพรีเมียมคุณภาพสูงสุด สปริงถูกออกแบบเพื่อความนุ่มนวลและใช้งานง่ายขึ้น ตัว sub tank โลโก้ OKD ยิงเลเซอร์เพื่อความสวยงาม แกนโช้ค 15 มิล แข็งแรงและนุ่มนวลทุกการใช้งาน โช้คอัพ OKD รับประกัน 1 ปีเต็ม โช้คอัพ OKD Pro 1 ตอบโจทย์สายขับขี่ตัวจริง ที่ต้องการสมรรถนะและปราณีตในทุกรายละเอียด สั่งซื้อได้ที่แฟนเพจลุงเอ็กซ์มาจากช่องทางลุงเอ็กซ์ลด 10% นะจ๊ะ Let's go
ครับ
แล้วใครขึ้นซี่ให้นะ
ช่างแถวบ้านครับชื่อน้องชายชื่อสปครับเขาขึ้นซี่ได้ดีมาก
ครับ
ล้อไม่มีคดขนาดยกล้อไงก็ไม่มีดุ้งลงมาไม่มีดุ้งไม่มีสายถือว่าใช้ดีมากครับลงล้อไอ้ตอง
ว่าเรียกว่ามีประสบการณ์ใช้งานมา
ใช่ครับ ใช้มาเกือบทุกคันครับ
ครับ
KR ผมก็ใช้
วันนี้เรามีของที่ระลึกมาแจกดีกว่านี่
ครับ
ให้กับน้านะฮะนี่
ครับสวัสดีครับผมนะครับ
เป็นเสื้อ
ครับ
แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยผมเห็นในทีมน้าเนี่ย
ครับ
มีผู้หญิง
ครับ
อันนั้นเป็นใคร
เนี่ยครับพลังครอบครัวมาแต่ครอบครัวผมไม่มีลูกทีม
พาครอบครัวมาเที่ยว
ครับก็มาเที่ยวด้วยอะไรด้วยผม
เดี๋ยว เราให้เสื้อไปอีกหนึ่งตัวแล้วกันเพราะว่า
ขอบคุณมากครับ
การแข่งรถเนี่ยบางครั้งเนี่ย
ครับ
อาจจะเป็นกีฬาที่ผู้ชายชอบ
เขาขับเคลื่อนมาด้วยกันไงครับเพราะว่าช่วยกันทำมากิน
ครับ
ผมจะอยู่กับครอบครัวโดยแท้จริงผมจะไปไหนก็มีลูก2 คนเมียผมคนหนึ่งจะไปไหนไปด้วยกัน
ครับ
ไปก็ไปทีมแข่งไม่มีลูกทีมนี่อยู่แค่นี้
ก็ อยากจะสนับสนุนให้เอาไว้แบบว่าเอาไว้ได้ใช้แล้วกันนะ
ครับขอบคุณมากครับ2 ตัวครับขอบคุณมากครับ
ครับเพราะว่าคนที่ใช้งานจริงๆนี่คันข้างๆนะ
ก็ไอตองครับ
ก็เรียกว่าใช้งานอย่างจริงจังนะ
ใช่ครับ แล้วก็รถผมเป็นลูกชายขับ
ครับ
หน้าใหม่แท้ๆไม่เคยอยู่ในเกณฑ์ในคลาสใด
เรียกว่าอุตสาหกรรมครอบครัวเลยนะเนี่ย
ๆใช่ครับ
พ่อทำ
ลูกขี่
แม่ support ลูกขี่
ครับ ครับแม่ช่วยทำด้วย
แม่ช่วยทำด้วย
เพราะว่าผมมือเดียวผมเป็นช่างมือเดียวทำด้วยแขนข้างเดียวแขนผมเสีย
เกิดอะไรขึ้นนะ
อุบัติเหตุการแข่งรถเนี่ยครับแล้วก็เสียผมก็
เดี๋ยวขอเล่าตั้งแต่ต้นเลยดีกว่า
ครับ
นะจ๊อบนี่เริ่มเข้ามาในวงการรถยังไงก่อน
ผมตั้งสมัยวัยรุ่น18
ครับ
ผมก็ขี่รถแดกนี่แหละครับ
เดี๋ยวปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
47
47 ปี
ครับ
นะครับเล่นมาตั้งแต่
ครับ
ก็ย้อนกลับไปประมาณสัก
โอ้โหก็20 กว่าปี
29 กว่าปี
ครับผมใช่
อยู่ในวงการมา
ครับ ขี่รถ
ตอนนั้นนี่เป็นเด็กแว้นอยู่
เป็นเด็กแว้นแล้วก็เป็นตัวขี่ด้วยครับ
แว้นรุ่นอะไรตอนนั้นรถอะไร
ให้ ทั้งเดดจูเนียร์
ครับ
KR Open
โอ้โห
แข่งขับให้นรวยยนต์อยุธยา
นรวยอยุธยา
ครับผม
เป็นตัวขี่นรวย
ครับ ก็มีคู่ตำแหน่งกันอยู่
ครับ
ครับเราก็เป็นเหมือนสมัยนี้เป็นมือปืนรับจ้างไปทั่วแบบไปแข่งไอ้ขี่ก็โน้นครับ
ครับ
ชั่วโมงนั้นกำลังคึกคะนอง
ตอนนั้นก็เรียกว่ามีชื่อเสียง
ครับ
ก็ได้มีทั้งชื่อเสียงและมีผลงาน
ครับแล้วก็
เราก็มีคนมาให้ขับรถ
ครับใช่ครับใช่ครับ
มาเทสรถเยอะ แล้วก็มีรายได้
ใช่ครับแต่ตอนนั้นก็รายได้น้อยมันไม่เหมือนสมัยนี้
อ๋อก็มันเรียกว่าเป็นช่วงยุทธนะ
ครับมันเป็นยุคเก้า ครับเป็นช่วงยุคของวัยรุ่นด้วยครับเอาตรงๆเพราะว่าเราก็
ครับ แค่ได้ขี่ก็เอาว่าง่ายๆ
ชอบ จะชอบความเร็ว ขอให้ได้คล่อมได้ขี่เถอะ
เงินว่าทีหลัง
เงินไม่เอาด้วย
<laughs> ก็เรียกว่าเสี้ยนคันเร่ง
ครับ
แล้วขี่มานานแค่ไหนนะจ๊อบ
ผมขี่มาประมาณ15 ปี15 ปีแล้วก็แขนเสีย
เกิดอุบัติเหตุยังไงตอนนั้น
ลองรถจูเนียร์ให้กับร้านดังร้านหนึ่งในอยุธยา
อ๋อ
ก็ประมาท
ที่สนาม
ไม่ใช่สนามครับว่าได้ถ้วยกลับไปแล้วแล้วก็มาลองรถแถวถนน อะไรเงี้ย
อ๋อ
ผมจะบอกฝากน้องๆทุกคนเลยครับเข้าสนามดีกว่านะครับแล้วก็มันเกิดอุบัติเหตุไม่มีใครช่วยเราได้นะครับ
ครับ
อย่าคิดว่าความคึกคะนองมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลย
ครับ
ครับแล้วก็ถ้าตัวเองหาเลี้ยงได้ก็จะอยู่ได้แต่ถ้าหาเลี้ยงไม่ได้จะเหนื่อยพ่อแม่นะครับผมฝากน้องๆทุกคน
โอ้โห อันนี้ นะจ๊อบก็คือเรียกว่าให้วิทยาทานกับน้องๆเนาะที่
ใช่ครับใช่ครับ
ผมเชื่อว่าอย่างที่นะจ๊อบบอกแหละ
ครับ
คนเด็กๆที่ก็ยังเป็นวัยรุ่นกำลังคึกคะนองเนี่ย
ครับตอนนี้ใช่
จะไม่คิดถึงอนาคต
ใช่ครับ
เวลาเกิดอะไรขึ้นมามันอันตรายอย่างน้อยเนี่ยอยู่ในสนามในการดูแล
ถูกครับ ยังม
ก็ยังีมีคนคอยดู
พยาบาลกู้ชีพยังทัน
แล้ววันนั้นเกิดอุบัติเหตุยังไงนะจ๊อบ พอจะเล่าให้น้องๆฟังได้ไหม
ลองรถ ก็ผมลองจูเนียร์จะไม่มีไฟหน้า
ครับ
ถนนก็มีไฟเป็นช่วงๆไปลองในที่ถนนเถื่อน เขาออกมาโดยไม่เห็นไฟเรา
อ๋อ
ผมก็บวกเลยตรงๆเลย
ในทางเดียวกันงี้เหรอครับ
ครับที่
คือเราลองตามเลนไปแต่เขาเลี้ยวออกมาจากซอย
ลองลำเลนไป เขาเลี้ยวผมบวกกลางลำเลย
เข้าไปตรงกลางลำพอดี
แล้วผมก็ลอยข้ามไป แล้วก็แขนข้างนี้ไป กันเข้าเสา
โอ้คือเราเอา
แขนข้างนี้กันหัวปึ้ง
แขนเนี่ยกันหัว
ครับเข้าเสา
ก็เลยโดนเต็ม
หักหมดเลยครับ หักหมดเลย แล้วก็หัวเข่าหักแตกใส่เหล็กอยู่ครับ
ครับหมอเลยวิเคราะห์ว่าต้อง ต้อง
เส้นประสาทขาด
ครับ
ครับเส้นประสาทขาดแล้วก็สู้มาด้วยตัวเองเราชอบรถ แล้วก็พอมีวิชาเราก็ทำมาเรื่อยทำ
แต่อีกอย่างหนึ่งนะที่ผมเชื่อว่าจะได้แรงบันดาลใจให้กับน้องๆหลายๆคนที่ท้อแท้
มา ครับ ครับ
ที่มีร่างกายสมบูรณ์
ใช่ครับใช่
แต่ไม่พยายามดิ้นรนไม่พยายามต่อสู้
ใช่ครับใช่
นะครับ
ผมพูดตรงๆว่าผมทำรถด้วยแขนข้างเดียวและทำด้วยตัวเองกับครอบครัว
ครับ
ผมไม่เคยไปจ้างใครทำครับ แล้วก็หาประสบการณ์ให้ลูก
ครับ
เราอยากเรียนรู้ จงสู้กันนะครับพวกมีสองทุกคนมีสองแขนสองมือจงสู้อย่าไปท้อถอย
ครับ
ในสิ่งที่เรา ไม่มองไม่เห็นข้างหน้าว่าจะ ยังไงครับ
จะเกิดอะไรขึ้น
จะเกิดอะไรขึ้นแต่ขอให้สู้ไว้ก่อน
ทำให้เต็มที่ในวันนี้
ครับ ครับใช่ครับ
นะครับนี่ก็เป็นหนึ่งคนที่ทำให้น้องๆได้เห็นแล้วนะว่าทั้งในเรื่องของการสู้ชีวิต
ครับ
หรือแม้กระทั่งถ้าคุณพยายามจริงๆคุณยังสามารถมาแข่งรถ
ครับ
มาทำทุกอย่างได้เหมือนคนปกติว่าง่ายๆ
ใช่ครับ
นะครับ
ผมกล้าพูดได้ผมคนเดียวในสนามด้วยแขนเดียวเนี่ย
ครับ
ที่เป็นช่างและทำรถแข่งเนี่ยครับ
ใครที่เป็น FC นะอยู่แล้วนะครับหรือเพิ่งมาดูวิดีโอนี้นะก็ให้กำลังใจนะได้แล้วก็ให้กำลังใจกับคนที่กำลังท้อแท้อยู่ด้วยถ้าดูวิดีโอนี้แล้วก็ขอให้สู้ต่อ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับนะ
นะฮะวันนี้ก็เรียกว่ามาแข่งทั้งครอบครัวสนุกสนาน
ครับ ครับ
ผลงานวันนี้เป็นไงบ้างนะ
ก็ ยังเร็วไม่พอ
ครับ
ขอกลับไปปรับปรุงก็ได้ที่3ครับ
เวลาอยู่ที่เท่าไหร่วันนี้
ตอนนี้อยู่ที่78
7.8
ครับผม
โดยวันนี้แชมป์วิ่งเท่าไหร่
75
75
ครับ
ก็เรียกว่าเรามีการบ้าน
ครับก็ต้องกลับไปทำการบ้าน
คือจริงๆผมจะบอกเลยว่าการแข่งนะน้องๆการแพ้ชนะเนี่ยมันเป็นเรื่องของเกมกีฬา
เพราะ ถูกครับถูกครับ
วันนี้เราแพ้เราไม่ได้ตาย
ใช่ใช่
เราสู้ต่อเรามีกำลังใจทำ
ใช่ครับเรา ครับเรายังมีกลับไปแก้ไข
ครับ
กลับไปปรับปรุงเราอย่าไปท้อมันว่าวันใด
แพ้แล้วเลิกอะไรเงี้ย
ใช่ครับวันใดก็ต้องชนะครับวันใดก็ต้องมีวันที่หนึ่งของเราบ้างแหละ
ครับ
ขอให้เราสู้ ครับ
เป็นแนวคิดดีๆนะอยากจะฝากเด็กๆไว้ว่าบางคนท้อถอยไม่สู้ต่อชีวิตนี่โอ้โห
ครับ ครับผมถูก
แล้ววันนู้น KR ลำนู้น
ครับมาลง
เป็นยังไงบ้าง
มาแข่งมือใหม่
ครับ
มือใหม่แท้ๆนะ
เอามือใหม่แท้ๆ
มือใหม่
ซึ่งลูกชายขี่เอง
แม็ก เข้าเวทหน่อยมาเร็ว
นี่ มาว่ายี่มานั่งข้างๆพ่อตรงนั้นเลย
เอาเก้าอี้มา
ที่ลาดบิด นี่ก็เป็นลูกชายที่พามาขับขี่หน้าใหม่จริงๆ
ครับหน้าใหม่ใช้แต่
อายุเท่าไหร่นี่น้องอายุเท่าไหร่แนะนำตัวเองหน่อยน้องชาย
สวัสดีครับ ชื่อแม็กครับ อายุ 20 ก็ขี่รถ ให้กับพ่อเนี่ยทำพ่อทำว่า เทสให้พ่อตั้งแต่เด็กชอบ
แล้วติดตามพ่อมาตั้งแต่เด็ก
ครับ
ใช่ครับชอบมาตั้งแต่เด็ก
แล้วก็ เรียกว่าชอบในสิ่งที่พ่อทำ
ใช่ครับ
แล้วพ่อเปิดร้านนี่เราช่วยทำรถไหม
ช่วยครับก็ช่วยทำตลอด
ครับทำ เป็นปล่อยมือปล่อยแฮนด์ได้แล้ว
ครับ
ปล่อยแฮนด์ทำให้ได้ทุกอย่าง ไม่เข้าใจต้องถาม
อ่า
แต่อยากให้เขาลองเอง
ครับ
มันต้องลองถึงจะรู้แต่เรานั่งอยู่ข้างๆไม่เข้าใจถามอย่าไปรั้น
ซึ่งวันนี้ก็มีผลงานมาแล้วหนึ่งถ้วย
ครับ ครับ
ครับ
วันนี้เก็บที่3มาแล้ว
ครับ
ครับ
เหลือ KR อีก1รุ่น
ครับ
นะครับก็เชื่อว่าใครหลายๆคนนะที่มีครอบครัวอุ่นอย่างนี้
ครับ
รักในกีฬาสิ่งเดียวกันแล้วก็ทำเป็นธุรกิจครอบครัวได้
ครับ ใช่ครับ
นะครับก็ ฝากถึงเพื่อนๆหน่อยดีกว่าทั้ง
ครับ
น้าแล้วก็น้อง
ผมก็ฝาก FC หรือ FC นะทุกคนนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วก็ฝากกำลังใจให้น้องๆทุกคนอย่าไปท้อมันทำในสิ่งที่เรารักดีกว่า ถ้าเราไม่รักเราอย่าไปทำอย่าไปฝืนครับอย่าไปฝืนทำในสิ่งที่เรารักเราจงเชื่อมั่นในตัวที่เราทำนะครับ
ร้านเราอยู่ที่ไหนช่องทางติดต่อทำรถ
ร้านผมอยู่อยุธยานะครับ เบอร์โทร 0958629631 นะครับช่างจ๊อบหรือเข้ามาในเฟซนะครับ Facebook ช่างจ๊อบโม้ไปเรื่อยนะครับ ครับ
ถึงน้องชายบ้างฝากให้เพื่อนๆติดตามผลงานการแข่งขันของเราหน่อย
ก็จะมีทาง Facebook ครับชื่อเฟซคุณสุรเชษฐ์
อ๋อ
ฝากตัวขี่หน้าใหม่ด้วยครับ
แล้วก็
ครับ
ใครสนใจเอาไปขี่หน้าใหม่ได้นะครับ
จะได้มีผลงานในเผื่อใครกำลังมองหาตัวขี่
ครับ
ไปขี่รุ่นมาใหม่อะไรเงี้ยนะ
เงินเหมือนพ่อครับเงินไม่ค่อยอยากจะได้อยากได้ห้าว
อยากขี่ <laughs> ขอได้โชว์ผลงานบ้าง
<laughs> ครับ
นะก็ติดต่อไปได้เลยนะสำหรับเพื่อนๆหรือพี่ๆที่ทำทีมแข่งอยู่หรือใครที่แบบเป็นนายทุนอยากทำก็มาสนับสนุนทีมก็ได้
ครับ ได้ครับขอบคุณมากเลยครับได้ครับ
ไปติดต่อไปคุยกันได้เลย นะครับวันนี้ก็ได้แนะนำแล้วก็ได้ ข้อคิดและแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆนะครับและน้องๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วย
ครับ
เจอกันใน EP ต่อไปครับผม Let's go
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับครับผมมากนะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับนะ
ทุกสนามไม่ต้องถาม We'll kill this shit อย่ามาย้ำหนึ่งในสาม We'll kill this shit King Brad We'll kill this shit King Brad We'll kill this shit.